หลักการหลักวิชาโหราศาสตร์ สวัสดีครับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับเป็นจังหวะของดวงชะตาเป็นจังหวะของชีวิตของคุณในช่วง 8 พฤศจิกาไปจนถึง 8 เมษายน 2564 เป็นจังหวะของดวงดาวเป็นจังหวะและลีลาชีวิตของคุณในช่วง 5 เดือนนี้จะเกิดสิ่งใดผมจะพยายามพยากรณ์ภาพใหญ่ๆให้กับคุณนะครับว่าจะเกิดสิ่งใดกับคุณได้บ้างในช่วงจังหวะ 5 เดือนนี้ ดาวพฤหัสจะโคจรย้ายข้ามราศีตั้งแต่ 8 พฤศจิกายนนะครับเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับจะมีมุมที่ดีมีลาภผลต่างๆเกี่ยวกับการงาน กิจกรรมที่คุณดำเนินการทางการงานจะเกิดสิ่งที่ดีบางท่านมีหัวคิดในการค้าขายการลงทุนบางท่านจะเกิดลาภผลในเรื่องของการงานท่านใดรอโอกาสย้ายงานรอโอกาสเปลี่ยนงานรอโอกาสปรับปรุงงานรอโอกาสขยายงานช่วงนี้จะเป็นจังหวะที่ดี ที่จะส่งผลให้ชีวิตนั้นมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับเป็นจังหวะและลีลาชีวิตที่ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นจะได้ลาภจากงาน นั่นหมายถึงว่าคุณน่ะจะลงแรงคุณจะดำเนินสิ่งใดเกี่ยวกับงานโดยเฉพาะช่องทางรายได้พิเศษหรือสิ่งใหม่ๆที่คุณจะดำเนินจะก่อจะสร้างผมต้องบอกว่า 5 เดือนนี้จะเป็นปัจจัยที่ดีจะส่งคุณให้กับคุณหรือสิ่งต่างๆที่คุณก่อ สิ่งดีๆผ่านมามันจะเป็นปัจจัยที่จะทำให้เกิดโชคลาภในเรื่องของการงาน หรือกิจกรรมของชีวิต มันยังหมายถึงอีกอย่างหนึ่งว่าคุณจะถูกหวยนะครับคุณจะมีโชคลาภเข้ามา เกิดขึ้นกับดวงชะตาอิทธิพลของดวงดาวเป็นลักษณะนี้ในด้านของการงานเนี่ยในช่วง 5 เดือนนี้จะเป็นจังหวะที่การงานคุณมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือในวงงานในกลุ่มงานที่คุณดำเนินไป สิ่งใดที่เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับงานที่มันดีกับคุณคุณจะได้ทำต่อคุณจะสร้างสรรค์ให้มันดีมากขึ้นสิ่งใดที่ไม่ดีมันก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคให้คุณต้องแก้ไขนะเพราะว่ามันเป็นช่วงจังหวะที่มันให้คุณเกี่ยวกับการงานที่ต้องสโลกกับดวงชะตาคุณ นั่นหมายถึงว่าถ้างานใดที่คุณทำอยู่แล้วมันเป็นสิ่งที่ต้องสโลกกับดวงชะตาคุณมันจะมีการหนุนนำให้เกิดสิ่งที่ดีทางการงานเกิดขึ้นเป็นจังหวะลีลาชีวิตที่การงาน นะครับมีแรงเอื้อมดีๆมีแรงเหวี่ยงดีๆเข้ามาสู่งานของคุณ มันหมายถึงว่าถ้าคุณงานเดิมมีอุปสรรค คุณมีโอกาสได้งานใหม่หรือเกิดช่องทางรายได้พิเศษที่มองเห็นโอกาสในการทำเงิน นะท่านใดบางท่านอาจจะมีการลงทุนต่างๆเกิดขึ้นในช่วง5เดือนนี้คือดาวบอกว่ามีโอกาสมีการค้าขายการลงทุนมีโอกาสที่จะได้ กำไรจากงานพิเศษหรือว่ามีรายได้จากงานพิเศษเกิดขึ้นแล้วมากกว่างานประจำก็ได้แล้วมันเป็นช่วงจังหวะที่ท่านใดที่เกิดลัคนาราศีพฤษภเนี่ย ก็ต้องระวังในเรื่องราวของการเจ็บป่วยการมีปัญหาสุขภาพหรือว่าอวัยวะบางส่วนสังขารบางส่วนของคุณเนี่ย ตาหูจมูกลิ้นกายใจมันชำรุดทรุดโทรมอยู่บ้างนะครับอันนี้ก็ต้องระวังสุขภาพให้มาก แล้วก็เป็นจังหวะของดวงชะตาเป็นจังหวะของดวงดาวที่ท่านรอการดำเนินการเกี่ยวกับบ้าน รถที่ดินที่อยู่อาศัย ซื้อเช่า หรือ โอนจำนองอะไรเนี่ยมันตรงเนี้ยนะครับมันจะมีโอกาสที่ดีเข้ามานะ มันแปลว่าคุณจะมีการดำเนินการบางอย่างเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยบ้านที่ดินคอนโดทาวน์เฮาส์ร้านสำนักงานสำเร็จ แล้วก็เป็นจังหวะของดวงดาวที่ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีพฤษภที่รอการปั๊มบุตร นะรอการปั๊มบุตร มีโอกาสติด มีโอกาสได้เด็ก ได้บริวารได้คนอ่อนกว่าเข้ามาอยู่แนบชิดแนบใกล้หรือได้รับการผลักดันช่วยเหลือจากบุตรบริวาร มันยังหมายถึงว่าคุณมีโอกาสได้รับการสนับสนุนจากคนอ่อนกว่าอ่อนวัยกว่าอายุน้อยกว่าหรือมีหน้าที่การงานต่ำกว่าหรือว่ามันแปลว่าอย่างนี้ก็ได้นะ คุณจะมีความเจริญงอกงามทางด้านของจิตใจ ไม่หมายถึงว่าคุณจะมีมุมมองบางสิ่งที่เป็นเชิงบวกมากขึ้น คุณจะมีมุมมองในเชิงบวกเกี่ยวกับการงานหรือกิจกรรมในชีวิตหรือคุณจะเกิดปัญญาเพื่อล่อสิ่งที่ดีทางการงานเกิดขึ้นเข้ามา การเสพองค์ความรู้เพื่อมาประดับงานการเสพองค์ความรู้เสพสิ่งใหม่เพื่อมาพัฒนางานการพัฒนางานให้มันขยับขยายเติบโต เป็นช่วงห้วงเวลาที่เหมาะสมมากเลยทีเดียวนะครับชาวพฤษภนะครับหรือสิ่งใดที่คุณทำแล้วมันไม่ดีคุณลองสร้างสรรค์สิ่งใหม่ก่อร่างงานใหม่ก่อร่างกิจกรรมใหม่ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณคิดถูกทำถูกคุณรักชอบสิ่งใดคุณตัดสินใจได้เลยแต่ปัญหาของมันคือในดวงชะตานั้นนะครับ ในช่วง 19 พฤศจิกาไปจนถึงประมาณกลางเดือนธันวาคมเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีถึงปลายเดือนธันวานะ19 พฤศจิกาถึงปลายเดือนธันวา เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีพฤษภจะต้องระวังในเรื่องราว การเจ็บป่วยอุบัติเหตุนะครับหรือว่าของแหลมทิ่มตำหรือว่าเลือดตกยางออกมันรวมไปถึงว่า มีเรื่องอึดอัดเกี่ยวกับการงานมีปัญหาในเรื่องของถ้าทำงานอะไรต่างๆอยู่นะครับก็ต้องระวังรอบคอบหรืองานอาจจะหนักเหนื่อยขึ้น หรือระวังมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน นะรวมไปถึงว่ามันเป็นช่วงจังหวะที่คุณเนี่ยอาจจะมีการ ปะทะกันต่างๆในเรื่องของการงานได้หรือว่ารวมไปถึงว่าเป็นช่วงที่ ท่านใดรอการเปลี่ยนแปลงชีวิตถ้าเปลี่ยนแปลงชีวิตในช่วงนี้จะดีนะเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนงานย้ายที่อยู่ย้ายกิจกรรม ย้ายสถานที่ทำงานย้ายสถานที่ประกอบการหรือว่าย้ายที่อยู่อาศัยต่างๆนะคือเป็นลักษณะของการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงนะครับในช่วงจังหวะนี้จะดีแต่ถ้าไม่ได้เปลี่ยนแปลงมันอาจจะแปลว่าความยุ่งเหยิงต่างๆเกี่ยวกับงานคุณอาจจะมีมาบ้างนะครับแต่คุณจะจัดการมันได้ในที่สุดนะ แล้วก็ขับรถขับลาให้ระวังให้มากนะครับโดยเฉพาะช่วง 19 พฤศจิกาไปจนถึงปลายเดือนธันวาคม เป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีพฤษภ ในช่วง 5 เดือนนี้ นะผมจะบอกคุณว่าเป็นช่วงที่คุณจะมีช่องทางรายได้พิเศษ เป็นช่วงที่คุณจะได้เงินบางอย่างเข้ามาเป็นเงินก้อน รวมไปถึงว่าการเงินคุณจะมีมุมที่ดี นะครับคุณจะมีโอกาสที่ดีจะล่อเงินล่อสิ่งต่างๆที่เป็น ทางการเงินเข้ามานะครับมันยังรวมไปถึงว่า ถ้าขาดเงินก็จะได้เงินนะครับด้วยแรงเอื้อมของดวงดาวที่จะส่งคุณให้ดวงชะตาคุณเกิดความเจริญทางการเงินนะครับการเงินการทองคุณจะหยิบจับสิ่งใดจะเป็นไปในทางที่ดีนะครับคุณจะเกิดโอกาสที่ดีในการเดินไปแห่งชีวิต นะต้องบอกว่าเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีพฤษภ จะมีงานทำเพิ่มมีงานคู่ขนานถ้าเรียนอยู่อาจจะมีงานเพิ่มเข้ามา หรือว่าถ้าทำงานอยู่ก็อาจจะมีงานเสริมเข้ามานะครับมีผู้ใหญ่มาป้อนงานไม่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนเกี่ยวกับกิจกรรมที่คุณจะดำเนินไป นะครับถ้าขาดตกบกพร่องประการใดอาจจะมีคน ยื่นมือเข้ามาช่วยนะครับ เกิดขึ้นก็ได้นะครับ นะกับดวงชะตาของคุณนะครับนะฉะนั้นแล้วเนี่ยในช่วงจังหวะนี้นะครับชาวลัคนาราศีพฤษภแรงเหวี่ยงของดวงชะตาจะให้คุณกับคุณท่านใดที่มีบุตรบริวารนะครับยังมีบริวารมือดีหรือว่าคนที่พร้อมที่จะผลักดันช่วยเหลือคุณอยู่ นะครับมันรวมไม่ถึงว่าอย่างนี้นะ เป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ย การคิดหวังสิ่งใหม่ๆความเจริญงอกงามในด้านของจิตวิญญาณเนี่ยมันเกิดขึ้นมันทำให้ผลักดันสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับชะตาชีวิตของคุณได้ง่าย นะครับมันเป็นช่วงที่แบบว่าการ ผลิดอกออกผล การสร้างสรรค์สร้างกิจกรรมหรือว่า5เดือนนี้ถ้าคุณมีการสอบแข่งขัน หรือ5เดือนนี้คุณมีโอกาสที่จะเสนอผลงาน มีโอกาสที่จะ แสดงผลงานนะครับในช่วงนี้คุณจะได้ลาภเกี่ยวกับงานเข้ามาหรือบางท่านจะได้เกียรติบัตรได้รางวัล ได้รับการแต่งตั้งเป็นหน้าที่อะไรบางอย่างเพิ่มกับสิ่งเดิมหรืองานประจำ นะเป็นลักษณะของงานคู่ขนานเป็นหน้าที่ตำแหน่งอุปโลกกับผู้ใหญ่ที่แต่งตั้งมาก็ได้นะหรือรวมไปถึงว่าเป็นช่วงจังหวะที่ได้ลาภเกี่ยวกับงานนะครับการงานมีการเจริญเติบโตมีการขยับขยายเกิดขึ้นถ้ามันไม่ดีมันจะมีสิ่งใหม่ๆสิ่งที่ดีเข้ามาสู่ดวงชะตาแน่นอนเป็นจังหวะ ที่ต้องบอกมาแบบนี้นะครับ แต่ว่าผมให้แนะนำว่าถ้าท่านใดรอการเปลี่ยนแปลงชีวิตเกี่ยวกับงานเนี่ยจะเกิดสิ่งที่ดีแน่นอน สิ่งที่ต้องระวังคือ การถูกโกงถูกเอาเปรียบ เงื่อนไขสัญญานิติกรรมต่างๆที่เป็นลักษณะของผลประโยชน์ทางการเงิน การทะเลาะเบาะแว้งกับเพศตรงข้ามหรือคู่หุ้นส่วนจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงกลางเดือนจนถึงปลายเดือนธันวาคมกลางเดือนพฤศจิกายนนะไปถึงปลายเดือนธันวาคมคือกินเวลาไปในช่วงนี้ถ้าผ่านช่วงนี้ก็จะดีแล้วนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับวันนี้นะครับผมก็พยากรณ์ไว้ประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้กับช่องผมด้วยนะครับกับผมจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงวันนี้สวัสดีครับ ก็เห็นข้างหลังนี้ก็ไม่ใช่อะไรนะครับนะท่านใดที่ เนี่ยก็ท่านใดไม่อยากได้ดวงวิชัยสงครามนะครับนะดวงวิชัยสงครามมันคืออะไรนะครับอันนี้ผมเขียนให้แฟนคลับกำลังจะไปส่งนะครับ ดวงวิชัยสงครามคือเอาดวงชะตาวันเดือนปีเกิดเรานั้นนะครับมาผูกรูปร่างนะครับเป็นจักรราศีนะครับว่าดาวแต่ละดวงเนี่ยขณะเกิดเนี่ยมีดาวอะไรบ้างอันนี้ไม่ได้ใช้เครื่องทำอันนี้ผมใช้ การเขียนมือนะครับนะผมใช้หมึกดำเขียนทั้งหมดนะครับถ้าคุณซื้อตามท้องตลาดนะบางทีคุณจะ ได้ของสำเร็จรูปเขามานะเขาใช้เครื่องทำนะอันนี้ผมหาเวลาลงฤกษ์ให้ด้วยนะครับใช้หลักวิชาของวิธีของโบราณนะครับผมศึกษาโหราศาสตร์ผมศึกษาลายตำรานะอย่างที่ท่านใดที่รู้จักประวัติผมนะครับผมศึกมาตั้งแต่อายุ12 ปีแล้วผมสนใจศาสตร์ด้านนี้ นะครับจนถึงปัจจุบันแล้วก็การที่จะหาคนที่มาคำนวณดาวตรงนี้นะครับนี่คือสมผุดดาวต่างๆนะครับขณะเกิดของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างตำแหน่งเนี้ยภูมิโมวุโธชีโวสุโกนะครับไปจนถึงมฤตยูเกตคือเป็นดาวแต่ละคนจะแตกต่างกันองศาดาวตรงนี้นะครับนะแล้วก็การคำนวณตรงเนี้ยนะครับแล้วก็จะมีด้านซ้ายมือเป็นหลักอินทพาสบาทจันทร์เป็นหลักโหราศาสตร์ไทยชั้นสูงนะครับคุณมั่นใจผมได้เลยนะว่าผมคำนวณให้คุณถูกแน่นอนผมศึกษาโหราศาสตร์ถ้าคุณไม่เชื่อผมจะไปเชื่อใครนะไม่ใช่ไป search หาข้อมูลตามอินเทอร์เน็ตนะครับผมศึกษามาตั้งแต่อายุ12นะครับไม่มีใครบอกความจริงคุณหรอกนะแล้วข้อมูลอินเทอร์เน็ตที่คุณไปได้มาเนี่ยมันจริงหรือเปล่านะครับนะคุณต้องเชื่อผมผมศึกษามาตั้งแต่อายุ12นะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยหลักโหราศาสตร์เนี่ยนะครับคุณก็ต้องเชื่อคนที่เรียนรู้โหราศาสตร์อย่างผมมาตั้งแต่เด็กนะครับผมไม่ใช่เรียนรู้แค่แบบไปศึกษาจากอาจารย์นี้แล้วผมเอามา สอนเอามาทายดวงนะผมเป็นคนที่เรียนรู้จากดวงจริงด้วยนะครับผมเรียนรู้มาตั้งแต่เด็กแต่อายุ12นะครับผมจริงๆผมไม่ได้อยากเป็นหรอกอาชีพหมอดูเนี่ยนะครับผมอาชีพแต่ก่อนเนี่ยผมทำ วิศวกรของเอกชนทำงานด้านสถิตินะครับแล้วก็เป็นข้าราชการครูด้วยนะครับนะตรงนี้ก็มาทำเกี่ยวกับด้านนี้โดยตรงนะดังนั้นเราเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราชอบมาตั้งแต่เด็กนะครับดังนั้นเราเนี่ยท่านใดอยากได้ดวง พิชัยสงครามราคาค่อนข้างถูกนะรีบๆสั่งนะเดี๋ยวผมจะทำให้ไม่ทันครอบจองมาค่อนข้างเยอะนะครับนะในช่วงนี้นะครับเพราะว่ามันต้องเขียนมือแล้วก็คำนวณสมผุดองศาดาวผมไม่ได้ใช้เครื่องคำนวณผมไม่ได้ใช้ เป็นลักษณะของการ print screen นะอันนี้ก็คือการเขียนมือทั้งหมดนะครับใช้หมึกดำสวยมากนะจะได้ของดีๆนะครับไปบูชานะแล้วดวงพิชัยสงครามคือเป็นดวงเรานะครับแล้วก็จะมีคาถาบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เขาเรียกว่าอิติปิโสตามะหรืออิติปิโสรัตนบาลา อุ้มดวงอยู่นะครับนะแล้วก็จะมีในส่วนของตรงนี้นะเป็นคาถาอิติปิโส8ทิศนะครับตรงนี้รอบข้างตั้งแต่อิราชาคตะราสาตีหังจโตโรทีนางปีสัมละโลปูสัตพุทธนะครับนะแล้วก็ผมก็ใส่ นี่จะมีอุณาโลมนะครับเนี่ยอุณาโลมรอบอุ้มดวงเราไว้อยู่นะครับอุณาโลมคืออะไรเนี่ยยึกๆเนี่ยที่คุณเคยเห็นเนี่ยเป็นยันเนี่ยอุณาโลมคือเป็นเครื่องหมายยันเป็นจุดสุดยอดของยันนะเป็นยันโบราณเป็นยันตั้งแต่ยุคกำเนิดโลกตั้งแต่ อารยธรรมโลกเลยนะครับเป็นยันตรงเนี้ยนะมีมาแต่โบราณกาลคือก่อนตั้งแต่เกิดประเทศไทยอีกนะครับนะถ้าคุณไปศึกษาจริงๆอ่ะต้องเชื่อผมนะผมศึกษาจากการวิจัยมาทั้งหมดแล้วนะครับแล้วคาถาตรงเนี้ยไม่ใช่อภินิหารใดๆถ้าคุณทุกครั้งที่คุณสวดบูชาเป็นการสวดบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และบูชาดวงคุณนะครับก็จะโอบอุ้มดวงคุณไว้นะครับอันนี้ก็คือเจดีย์ฉัตรเนี่ยนะครับฉัตรด้านข้างเนี่ย นะครับนะฉัตรตรงเนี้ยซ้ายมือขวามือเนี่ย มาเป็นหลักอินทพาธบาทจันทร์เป็นหลักโหราศาสตร์ไทยชั้นสูงนะครับคนที่เรียนรู้โหราศาสตร์ไทยชั้นสูงหลักอินทพาธบาทจันทร์เท่านั้นถึงจะเขียนได้นะครับแล้วก็เขียนเนี่ย อันนี้เขียนจากคำนวณเองนะไม่ได้ใช้เครื่องไม่ได้ใช้อะไรนะครับผมรับรองความสามารถผมได้นะครับนะก็คือท่านใดอยากได้เนี่ยนะเชื่อมั่นในตัวผมได้เลยนะผมไม่ใช่ว่าอาชีพหมอดูอย่างเดียวผมเป็นทั้ง วิศวกรเอกชนเก่าเป็นทั้งข้าราชการครูเก่านะครับนะก็ผมเป็นคนสนใจศาสตร์ด้านนี้โดยตรงก็อยากได้ให้ของดีไปนะท่านใดสนใจก็ทักแอดมินมาที่worayano1เนี่ยวันนี้ผมกำลังจะไปส่งให้เขาพอดีครับนะก็เลยมาแนะนำนะของสวยๆให้นะครับวันนี้นะครับเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ